สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiญ้อ ทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ มาหาอุ้ยปัดหลังจากที่เพิ่นไปเสียหญ้าให้ผมอุ้ยปัดอุ้ยปัดเอ็ดเตอร์อยู่ เจ้าอยู่กันเหรอหาเก็บผักเก็บหมี่เจ้าไปลงหญ้าให้ค่อยรอมื้อนี้
จ้า
เอ็ดเตอร์ไปเก็บผักเก็บหมี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เก็บผักเก็บหมี่ไปเตอร์กิน
เออไปสอนลูก
ฮะ
ไปสอนลูก
ซ่อนมาแล้วเหรอ
เออ
อ๋อเจ้าเพิ่งสิมานี่เหรอ
เออ
เอาเจ้าไปลกหญ้าแล้วตอนแล้วนี่แล้วหรือยังลงหญ้า
ยัง
อ๋อ
ยังหลายคู่อยู่
อ๋อ
เมื่ออื่นก็สิไปตอบมื่อก็สิ
บ่อนต้นไม้ที่ปลูกหารถลกอ้อมมันไว้เด้อ
จ้า
ต้นยางบ่ต้องลกก็ได้
จ้า
อืมเจ้าเสียตะกินก็
มื้อแลงบ่ทันได้นึ่งข้าว
อ๋อเจ้าสิกินอยู่หอยแครงว่าสิไปอากาศแล้วสิซื้อมาฝาก
เออกิน
อันนี้ซะอันนี้
จ้า
ว่าสิไปฝากอยู่สวนโอ้คว่ำเบิดล่ะเออเอาแทงสอดสอดลงดู
อืม
หึใช่ป่ะเจ้าสิกินอยู่หอยแครงฮะ
กิน
จะกินได้อีก
กินแต่หอยแครง
กินแต่หอยแครงบ่เอาน้ำจิ้มเหรอ
บ่
ใส่น้ำจิ้มมันให้แซ่บเลย
เออเอามาค่ะท่านเจ้ามาเอามาเหอะขาน้อยก็สิเอา
เอออะไรอะไรลูกกบเจ้าหลายเหรอ
น้ำหม้อหั่นเด้
อ๋อได้สำนะ
เออ
อันนี้เราจะไปอันนั้นนะบ่
อืม
อ้อมแจง
เออเออ
ฮะ
ตอนแลงบ่ทันได้นึ่งข้าว
ตอนแรงบ่ทันได้นึ่งข้าวเออก็ค่อยกำลังสิไปอาการนี่เดี๋ยวนี้
เออ จ้า
สิไปซื้อหอยแครงมาปันกิน
จ้า
จะหนีไปหาผัวน้อยป้าได
จ้า
อ๋อ
บ่ไปดอก
เออไอ้ตังไอ้ตังมาสวัสดีอุ้ยปัดก่อนมาเร็ว
สวัสดีจ้า
อุ้ยปัดไอ้ตังมาสวัสดีอุ้ยปัดเร็วๆมาเลยแม่มาสวัสดีอุ้ยปัดนี่มาเร็วมาเร็วเดินมาดีๆระวังล้มอุ้ยปัดเพิ่นบอกเก็บอันนี้กวดเผานี่ไก่มาซ่าได้นี่ขวันไหมเนาะขยะนี่
มาว่า จ้อง
สวัสดีครับอุ้ยปัดก่อนเร็วไอ้ตังสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อืมเอาเปิดเด้อ
จ้า
เจ้าบทแถมเพลงเหรอแถมเพลงจักเพลง
แถมเพลงจ้าเพลง
อืมก่อนไปเอาคว่ำละฮะเอาไว้ตั้งไว้ก่อนไป
อืม
เออ ตั้งไว้ทางเทิงนั่นแหละ เสียบมันลงไว้ดีๆหลอดนะ อ่า คือเพิ่นคืดเพลงเพิ่นคืดเพลง
สาวอันขอนแก่นนะ
อืม ไอ้ตังมาลำบ่ไอ้ตังมาฟ้อนเอาไปปัดบ่ ฮะสาวขอนแก่น
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนแต่จะนอนสักแค่งามแรงฟันหวาน จะมีสายใดเพเตต้องการ จงเอ็นดูนะเด้ออายเด้อจงปานีน้องนาจากไหน น้องบ่อยๆน้องที่คอยที่ชาย เปิดอุดเจิมเดือนยังอยู่ เปิดประตูในและดวงใจ ตามจะตามตะกายน้องเป็นสาวบ้านป่าคำลงมาง้อง้อย เขาว่าน้องเป็นลาวสาวเมืองอีสานใจนั้นนั้นล้วนลอย จงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปานีน้องแน่จากหน่อยหักน้องบ่อยๆน้องคอยพิสาย
โอเค จบ
จบ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวซื้ออาหารแมวมาให้อาหารแมวเบิร์ดแล้วไหมเนาะ
หมดแล้ว
เอาโอเคสะสิซื้ออาหารแมวมาให้
จ้า จ้า
แล้วก็ หอย
จ้า
หอยตัวก็
หอยแครง
โอเคครับเลย
ขอบคุณนะจ้า
โอเค มี เอฟ ซี
จ้า
โอนเงินมาให้เจ้าว่าซื้อหอยแครงให้เจ้าแล้วก็ซื้อหัวอาหารให้ที่เหลือค่อยกระสีออกสร้อย
จ้า จ้า
นะ โอเคครับบ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบายราตรีสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้าราตรีสวัสดิ์สวัสดีจ้า ไปแล้วสวัสดีครับ